สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ รู้ไหมคะว่าต้นอันนี้คือต้นอะไร ต้นสีแดงๆแห้งๆน่ะคือต้นผักสลัดเรดโอ๊คค่ะ ซึ่งติดดอกออกดอกแล้ว ตั้งแต่ฤดูหนาว ตอนนี้ก็เดือนเมษาแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้เก็บสักที ก็ปล่อยให้แห้งติดคาต้นอยู่นี้แหละ เดี๋ยวจะมาเก็บสักหน่อยนะคะ แล้วไอ้ต้นเขียวๆที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เป็นต้นกระสังนะคะ กินได้ด้วยนะคะ ต้นกระสังเป็นผักโบราณชนิดหนึ่ง แต่แม่มะลิซ้อนยังไม่กินค่ะ คว่ำกระถางมีเยอะมากเลยนะคะ เกิดร่วมกับผักสลัดก็คว่ำกระถาง เป็นปุ๋ยเลยค่ะ แล้วก็นำดินเก่าเนี่ยไปตากแดด ตากแดดสัก 4-5 วันนะคะ ฆ่าเชื้อโรค แต่ว่าแม่มะลิซ้อนก็จะมาเพาะเมล็ดผักสลัดเรดโอ๊คที่ตัดไว้เมื่อกี้เนี่ย เพาะใหม่นะคะ แล้วก็ปรุงดินใหม่ค่ะ แต่ว่าดินเก่าเนี้ยต้องเอาไปตากแดดก่อนสัก 3-5 วัน ค่อยนำวนกลับมาใช้อีก ไม่ต้องไปซื้อดินใหม่นะคะ นำดินเก่ามาตากแดดไว้ตรงนี้ค่ะ สัก 3 วันแล้วค่อยวนกลับไปใช้ ก็มาปรุงดินใหม่กัน ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้ง รองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออก และเพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ ดินที่ผสมในการเพาะเมล็ดผักสลัดครั้งนี้ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดผักสลัดที่ตัดไว้นะคะ ไม่ได้ขยี้แล้วเก็บค่ะ เพราะว่าเมล็ดโดนฝนแล้ว 2-3 ครั้งนะคะ ขยี้แล้วเพาะเมล็ดต่อเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วกระถางนะคะ แล้วก็โรยทับด้วยดินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ดินที่ปรุงเมื่อสักครู่นี้ โรยทับบางๆนะคะ ไม่โรยทับหนา รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ 1-2 ครั้ง แล้วก็ไปวางไว้ในร่มค่ะ เพื่อรอให้เมล็ดผักสลัดเรดโอ๊กงอกขึ้นมา เราก็เฝ้ารอนะคะ รดน้ำวันละ1ครั้ง นี่เห็นไหมคะ เมล็ดผักสลัดงอกแล้ว สังเกตไหมจะงอกเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่แม่มะลิซ้อนนะคะ ขยี้ดอกของผักสลัดนะคะ เมล็ดไม่ได้แตกออกมาทั้งหมด ก็งอกเป็นกระจุกเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ได้ย้ายต้นกล้านะคะ ก็จะลองปลูกในนี้ก่อน แล้วก็ใช้ดินเติมลงไป แล้วก็ดันต้นกล้าที่โอนเอ็นจะล้มโคนต้นจะล้มนะคะ ก็เอาดินไปดันไว้ค่ะ เติมดินลงไป รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ ช่วงนี้ถ้ารดวันละ2ครั้งยิ่งดี เพราะว่าช่วงนี้ในเดือนเมษายนนะคะ ปลูกผักสลัดหน้าร้อน ถ้ารดเช้ารดเย็นนี้จะดี แต่แม่มะลิซ้อนก็รดครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวดันดินเพิ่มสักหน่อย รอนะคะ รอให้พายุฝนเข้า ถ้าวันไหนพายุฝนเข้านะคะ อากาศเย็นผักสลัดจะโตพุ่งแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เพราะว่าผักสลัดจะเป็นผักที่ชอบฤดูหนาวนะคะ ชอบอากาศหนาวแล้วก็ชอบแดดจัด ถ้าวันไหนฝนตกก็ต้องยกกระถางเข้าร่มนะคะ ถ้าฝนหยุดตกก็ให้เขาตากแดดเต็มวันเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็รดวันละ1ครั้งก็ได้ การใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ ใส่ปุ๋ยทางดิน2สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ ครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่กระถางเล็กหรือใหญ่ ถ้ารากลอยก็ผสมดินโรยโคนต้นรอบโคนต้นลงไป การรดด้วยน้ำหมักคือปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะคะ ก็จะรดด้วยน้ำหมักปลาค่ะ รด 7-10 วันต่อครั้ง ครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อปรับสภาพดินแล้วก็ให้ลำต้นแข็งแรง ย่อยอินทรีย์วัตถุนะคะ 3 วันต่อครั้งค่ะ อินทรีย์สังเคราะห์แสง 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรเช่นกันค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการเพาะเมล็ดผักสลัดง่ายๆนะคะ ตัดออกจากต้นเลย แล้วก็มาขยี้ลงกระถางที่เราปรุงดินไว้นะคะ ขยี้ขยี้ลงแล้วก็เพาะเมล็ดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก แล้วแม่มะลิซ้อนก็มีวิธีการย้ายต้นกล้าผักสลัดแนะนำอยู่หลายคลิปเลยค่ะ ไปหาดูได้เลยนะคะ ใน YouTube แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ หรือในเพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ค่ะ มีให้ดูตลอดเลยนะคะ วิธีย้ายต้นกล้าผักสลัด แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็สั่งมาได้นะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น บำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรงและปรับสภาพดิน จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ช่วยกำจัดเชื้อราแล้วก็ปรับสภาพดิน แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตเช่นกัน ต้นมะตูมแขกพร้อมปลูก ต้นผักหวานบ้านพร้อมปลูก กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นพร้อมปลูก หน่อผักกุ้ยช่ายโบราณ ปลูกลงกระถางนะคะ เก็บกินได้เป็น10ปีเลยค่ะ เมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊คเรดโอ๊คกิ่งพันธุ์ผักปลัง กิ่งพันธุ์ใบหูเสือ ต้นพันธุ์เตยหอม ต้นพันธุ์ข่าแดง แล้วก็กิ่งพันธุ์รางจืดนะคะ สนใจทักมาเลยค่ะ ที่ inbox เพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ หรือ ไลน์ ID แม่มะลิซ้อน_2565 หรือเบอร์โทร 0938943601 ติดต่อมานะคะ